ใส่แค่ช้อนเดียว ใบเขียวงาม นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราใส่แบบนี้ครับ แค่ช้อนเดียว พืชผักสวนครัวของเรา โตไวเขียวงาม สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ของพืชผักสวนครัว ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่า ทุกอย่างครับที่เป็นพืชผักสวนครัวเราสามารถทำให้ ใบพืชผักสวนครัวเขียวงามโตไว เร่งดอกเร่งผลด้วยวิธีง่ายๆและก็ไม่ยุ่งยากครับนั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับผงชูรส ผงชูรสไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็สามารถนำมา ช่วยบำรุงพืชผักสวนครัวของเราให้โตไวใบเขียว ทนทานไม่แค่แกน เร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการทำปุ๋ย เร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะทำปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำไปเร่งพืชผักสวนครัวของเราทำให้ใบเขียวโตไว ออกดอกออกผลเต็มต้นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับของใช้ในครัวเรือนของเราสามารถนำไป เร่ง พืชผักสวนครัวของเราได้นะครับนั่นก็คือนี่ครับผงชูรส ผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับในผงชูรสก็จะมีสาร ชนิดหนึ่งครับก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตช่วยเร่งการเจริญเติบโตของ ใบ ดอกผลเป็นอย่างดีนะครับ ให้เราใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อนครับก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะเสร็จแล้วให้เราเทลงไปนะครับเทลงไปในน้ำซาวข้าวในน้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์มากมายครับน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสาม ทุกอย่างนะครับอยู่ในน้ำซาวข้าวนะครับมันจะไปเร่งการเจริญเติบโตของลำต้นแล้วก็ช่วยปรับปรุงดินด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา นำไปนะครับนำไปฉีดพ่น พืชผักสวนครัวของเรา ที่กำลังงามก็คือ เร่งดอกเร่งใบเร่งผล หรือว่าเร่งลำต้นนั่นเองครับไปนะครับเราไปฉีดพ่น พืชผักสวนครัวของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะครับ เราก็เตรียมน้ำครับเตรียมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับใส่ในป๊อกกี้หรือว่าเครื่องฉีดพ่นของเรา เสร็จแล้ว ให้เรา ตักน้ำปุ๋ยของเราใส่ลงไปครับหนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้วพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะพอดีกับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่น พืชผักสวนครัวของเราไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นมะนาวก่อนนะครับ มะนาวที่ยังไม่ออกลูกหรือว่าออกลูกแล้วแต่ดอกไม่มี เราสามารถนำมาเร่งการเจริญเติบโตของดอกหรือว่าลูกได้นะครับ เราฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่น ตรงลูกหรือว่าตรงกิ่งตรงก้านที่มันไม่แตกหรือว่ายังไม่มีดอกไม่มีผลนะครับ เราฉีดพ่นแบบนี้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้นะครับ ฉีดไปเรื่อยๆเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเร่งด้วยครับ เร่งให้มีดอกเยอะๆ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของผลด้วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นสาระแหน่นะครับ คุณผู้ชมครับ ปลูกไว้ในกระถางเห็นไหมครับว่ากำลังโตเลยใบเขียว เราฉีดพ่นแบบนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับ ช่วยบำรุงอีกอย่างหนึ่งพริก เราฉีดพ่นได้หมดครับ เร่งการเจริญเติบโตของพริก หรือว่า เร่งดอกเร่งผลนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับ โอ้โห ลูกกำลังดอก ลูกกำลังโต ดอกกำลังเต็มต้นเลยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ